เนดินแดนแห่งหนึ่งมีความฝันเล็กๆอยู่ผู้คนต่างลืมถึงตัวตนของมันเพราะมันเป็นแค่ความฝันเล็กๆเท่านั้นเจ้าความฝันตัวน้อยเลยคิดขึ้นว่าไม่อยากหายไปเลยต้องทำยังไงให้ทุกคนฝันถึงฉันกันนะเจ้าความฝันได้แต่คิดแล้วคิดอีก ฉันนนมนึึข้้ไดว่งั้นก็ครอบนำมนุษย์ด้วยความฝันซะเลยสิจากนั้นฉันก็จะได้สร้างโลกใหม่ของฉันขึ้นมาสาดิบูกโลฮันนี่เกลิสกงวันเดลันดาบไม่เบื่อปกีกของผู้ใจจะไม่เคยกลัวสิ่งใด,ดกวาดเคยกลมจะไล่ทุกสิ่งทุก รจนทางเดินยังไปด้วยสีโรหิตี่ยัง,งนงงงายเธอาลิซกลับลงไปในป่าลึกจองจะได,ะะจจได้สระแต่ปัญหนก,การเห็นแบบเธอจะอจะ้าวออกจากป่าทุกปิดตายเอาไ,ดไว้แล้วก็ไม่มีใครได้พบที่เห็นเธอจากนั้นเลยชายรำบางผู้นี้คืออาลิสในโลกวันเดอร์แลนด์ ล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่ขับร้องผ่านบทเพลงชายหรือหญิงเมื่อได้ยืนยินความภัยรออันประหลาดต่างทนโดนขอครอบงำมดยความชั่วร้ายที่กลมกลายเาว่าอลิสัน,นกลางชีวิตดับสินนนสส้นสูญโดนอยิ่กลางศีรษะระหว่างกษัตริย์กำลังดำเนินชาวกลงฟูงชนที่ยังยืนดูอยู่ตรงนั้นช่างดูงดงามราวกับไม่งามที่กำลังร่วงโรย เด็กสาวผู้เล่ลชมนี่คืออลิสของวันเดนลาร่างกายเธอจึางแสนวิลาผู้คนพากันลงไหลโลกใช้ผา้คนมากมายให้ต้องหมดในความงดงานจากนั้นพวกเขาก็สร้างอาณาจักรให้เธอปกครองาว่าอาลิสนั้นกลับจมลงในฝันร้ายกลายเป็นคนที่ตัวความตายเมื่อยงยจดทันมันลา ได้พบตาต้นกุหลาบที่มีงานเลงน้ำชาบัดเชิญจากปราชินีที่ส่งมาให้พวกเราคือไพ่โพแดงรูปหัวใจสอ<า>งพี่น้องคูนี้คืออลิสในโลกบันเดอร์แลนด เดินทางไปทุกคนทุกแห่งสำรวจด้วยความอยากรู้และทั้งสองได้พบเจอโลกอันสุดพีลึกมากมายผ่านประตูไปหลายบานเพื่อจะไปถึงอย่างจุดหมายมคนพี่เป็นคนดื้อดึงเข้มแข็งคนน้องเป็นคนฉลาดนะครับถ้าว่าพวกเรากลับู่ใกล้ชิดกับบลิสตอร์หนึ่งมากไป จำต้องวนเวนข้างในฟันร้ายนี้ตลอ,อดกาล